สวัสดีครับทุกคน อันนี้เป็นรายการไหนผมนะ ผมไม่รู้ผมจะลงอะไรแล้ว เลยมาเล่นอันนี้แล้วกัน
เอเลลา
วิดีโอมีปัญหานะครับ เสียงในเกมผมหาย ผมเลยต้องไปดึงมาแล้วมันได้วิดีโอแบบภาพไม่ชัดเลยอะ
เฮ้ยกูไม่ได้ออกของซับไอ้สัตว์เดี๋ยวดูเวลไปแล้ว
หนีไปเลยเหี้ย
ลืมไปอ่ะ
มึงดู มันกันบัฟฟ้าให้กูเต่า กูต้องชื่นชมทีมเรามากเลยนะเว้ย ยิงช้าอย่างวะ
Behind every big change, the shadow hand is usually there.
โอ้วะ แกก็คือป้อมเลย
There.
ก็เล่นเข้าไปทำไมอ่ะเพื่อนเข้าไปทำไมแกไม่บาดได้กูเหรอ
Blood.
เหี้ยเอ้ย
ฟังก่อน
Enemy double kill.
กูเข้าไปเองเพื่อนไม่ใช่ความผิดกู
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
กูเกิดกีตายดาบแล้วอ่ะ
เต่ามามังกรดิเดี๋ยวช่วยหน่อยแป๊บนึงเฮ้ยทำไม่ต้องละไม่ต้องไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละ
Behind every big change,
ได้
the shadow hand is usually there.
เอ้าไอ้เหี้ยบอยกูรู้แล้วกูทำอะไรอยู่
อะไร
Keep it clean or it's time to take out the trash.
กูต้องไปเลนดาร์ก
กูถึงว่าอยู่ทำไมไอ้นี่กันจังวะ
Defeated an enemy.
Ultimate is not ready.
An ally has been defeated.
เขาเรียกว่าความผิดพลาดของเพื่อนร่วมทีม
กูว่าอยู่ไอ้เหี้ย กูก็มองแบบว่าทำไมดาร์กมันอยู่ข้างล่างแล้วทำไมไอ้นี่มันอยู่นี่วะสงสัยไอ้สัส
ว่ากูต้องเจอลิโป้ดิวะทำไมกูไม่เจอลิโป้วะกูเจอสองตัว
งงดิสัสไอ้เหี้ยสัตว์มึงทำกูตกใจเต่าไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเอาเลยเหรอเพื่อนใจเย็นเพื่อน
โอ้
Protect our tower.
ใหญ่จัง
เจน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 เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูโดนดึงนะ
เอ้ยโอ้ไม่ไหววะ
You listen to me!
แป๊บต้องใช้ทิกมันต้องใช้ทิกฆ่า
Shut down.
ไม่ไหวแกเกิน
You have defeated an enemy. Double kill.
เฮ้ยลิโป้ใช้ทิกสู้ไม่ได้วะใช้ตัดเลือด
Attack the enemy.
Sometimes silence is golden.
So why do you never shut up?
เฮ้ยกูตายสองแล้วว่ะคนนี้ไม่ค่อยเล่นตัวนี้เท่าไหร่เอามา
ยังก่อนยังก่อนยังก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
ใช่ปะไม่มีอ่ะ
เต่าล่าสุดกูไม่ได้ฟาร์มแล้วเพื่อน
มึงทำอะไรวะ
กูมาช่วยผู้มึงแก๊งแล้วเนี่ย
ไปแล้วเหี้ยวิโป้แม่งกู ตอนนี้กูตึงว่ะ
เอ้าเฮียละใครเขาลากมังกรมาตรงนั้นวะน่ะไอ้เหี้ย
สลับเหรอ มันให้กูสลับ
เออ
Sometimes silence is golden.
So why do you never shut up?
Here we go.
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ใจเย็นหนุ่ม
Double kill. Onslaught.
ห้าตัวแล้วเพื่อน
Has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
กูไม่ต้องมีใครมาคุ้มกะลาหัวกูเลยสัตว์กูแบบ กูอย่างแรง
One bullet, two blasts.
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้กูอย่างตึง เนี่ย เฮ้ยไอ้ขี้แม่งแรงว่ะ
An enemy has been defeated.
แป๊ะอุ้ยเหี้ยตาย สองบอย
They're coming up short.
โก้ไม่ได้สัตว์
Dominating.
Ultimate is not ready.
ยังเอากูแม่งตัวเต็งบอกแล้ว
แทงตัวเดียว
Ultimate. Kratos has been defeated.
โอเครอคีอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
Bullet, two blasts.
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยเจน เต่ากูจะตายเหี้ย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
รอดว่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ใจเย็น อีก3ตัวกูเต็
So far, exactly as I predicted.
มช่องแล้ว
เฮ้ย
Legendary!
กูแบบไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะเพื่อน support อะ
You listen to me!
ไปไหนละ
Keep an eye on Slayer.
กูความเหนือธรรมชาติกูไง อะ
This power, so familiar.
อ้าวชิบหายแล้วต้องเปิดตา
It's me.
An enemy has been defeated.
โอ้แม่ง เฮ้ย ให้กูหน่อยก็ได้นะบางที
Great dragon has been summoned.
So far,
โอ้ยโดนเต่าชิบหายกูโดนดึง
Shut down.
โดนดึง
เขาเรียกว่า โซ่เปลี่ยนชีวิตคุณ
ไอ้เหี้ย
ไม่เล่นครับไม่เล่น
เต่ามึงไปช่วยเมดเดี๋ยวดิเหี้ยเมดโดนไอ้เต่าเมดมึงจะโดนกระทืบตายแล้ว
สเลเตอร์
Adapt
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มาแล้วมามาแล้ว
An ally has been defeated.
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วไอ้สัส
An enemy has been defeated.
ทำไมกูแปลกๆวะไอ้เหี้ยกูตีแม่งเลือดไม่ลดเลยวะ
Enemy ultimate.
All right.
เดี๋ยวบัฟให้เลย เต่ามันวิ่งไปหามึง
Ultimate.
ลงไปกูลงไปกูลงไป
Kratos has been defeated.
เหี้ยอะไรเนี่ย
Double kill.
วิ่งหนีกันอย่างหมาเลยสัตว์
You have defeated an enemy.
เหี้ย ทำได้ไงวะเมื่อกี้ไม่ตายด้วย
กูไม่สนใจเหี้ยเลย
Ultimate.
อุ้ยไปไล่บอยอย่างหน้าด้านอ้าวไม่ได้
ไอ้โทน
Bloodbath.
ไอ้โทนวิ่งหนีกูเหี้ย
กูมันก็ยิงแรงนะเนี่ย
Shut down.
กูแรงกว่าเพื่อนกูแรงกว่าเพื่อนเฮ้ยเหี้ยกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่บายไปบอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย กูเปลี่ยนเม็ดแล้วสัตว์ไอ้เหี้ยกูใส่
เฮ้ยเดี๋ยว
เต่ากู
ไปไหนหมดวะ
กำลังจะตาย
ไปไหนแล้ววะ ตอนนี้ได้หมดทุกตัวกูอะมึงกินเอากูรวยกว่ามึงอีกบอย
ใช่เหรอ ใจเย็นเพื่อน มูลามาสามมาแล้วกูพร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยก็หลักอะบอย
Retreat!
ล็อกเกินไอ้เหี้ยมึงดู มึงเห็นกูปะ
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
บอย
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูยืนอยู่กับแม่งมึงเห็นกูป่ะเมื่อกี้
เห็นอยู่ไอ้สัส
Silence is golden.
So why do you
เขาเรียกว่าก่อนจะตายขอทำอย่างนี้สักรอบ
shut up?
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไล่กูไอ้สัส
มึงไม่เอาดูดเลือดใหญ่ดูดเลือดนี้แรง
ดูเรื่องไหนวะ
ใหญ่อะ
Sometimes silence is golden.
ไม่เอากูรู้สึกแม่งเบาไปกูเป็นคนกดปุ่มนั้นมันกดปุ่มนั้นไม่ทันนี่
Attention to Slayer Lane.
เฮ้ยชิบหายละบน
The Dark Slayer has been defeated.
Whoa, this power, so familiar.
Minions in Dragon Lane.
เฮ้ยใครเข้าขโมยบับแดง กูไปวะเนี่ย
Of the brush.
เฮ้ย จะตาย
โอ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย
The Great Dragon has been
แบบมันมา
เยี่ยม
The math adds up, and they're coming up short.
Double kill.
ไอ้เหี้ยลิโป้สู้กูไม่ได้อ่ะบอยเมื่อกี้
Triple kill.
แบบแม่งเลือดเต็มเลือดเต็ม
เอา
โอ้แม่งตาย
An enemy has been defeated.
ต้องไปดื่มเลือดมันก่อนวะ
An ally has been defeated.
อุ้ยเต่า โอ้โหเกิน ไปเพื่อน
The math adds up, and they're coming up short.
ไปครับจบเกม
ไอ้เหี้ยกูเต้นโชว์บอย
เย็ดเค ตอนนี้กูหล่อมากเต่าตอนนี้กูโคตรหล่อ
Three wishes, one shot. Not bad if I say so myself.
เท่อะครับ
เก่งครับยอมแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย
มึงเก็บตังค์เล่นโทนอะ